คิดฮอดเมียเวียดนามเด้
โอ้ยจะว่าหยังล่ะ
ฮะ
กินข้าวผู้ใด
คิดฮอดเจ้า
วะมันนี่คืออารมณ์ดีแต่คือซื้อให้กินวะอ่าอันนี้บ่ของขวัญปีใหม่
อืม
แหนมเนืองนี่นะ
แม่นโอ้สัวสิได้กินต้องคนรวยได้เติบว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อะไร
เอาคือว่าซั่น
จั่งได้กินซ้ำเราบ่มีเวลาบ่มีสิทธิ์ได้กิน
โอ้ย
มื้อนี้ก็เลยไปลงทานเขาเจ้าเอาแหนมเนืองมาทานก็เลยได้กิน
ตายแล้ว ภาษาแหนมเนืองซื่อๆนี่นะว่าเฮาวะอย่าฮู้หน้าเด้อ
ผู้ใดก็สร้างเถาะ
อย่าฮู้หน้าแท้ถ้าถามเฮาเคยกินบ่ว่าติยังสิบ่เคยกิน พวกเจ้านี่ได้กินดีคือพวกข่อยบ่แหมว่าและก็ซูน
อืม
มาห่อกินบัดนี้อุ้ยเจ้ยห่อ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 กินไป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 กระเทียมกระเทียมกระเทียมโอ้ยมาเด้อพี่น้อง
แม่เจ้าไปไส
พี่น้องกินข้าวเอ้ย กินแหนมเนือง
ฮะเอินยัง
เอิ้นอีแม่
อาหารเวียดนาม
แม่จะจริงใจมาแล้ว
ใช่
ยังลังลาอยู่
งามงาติ
อืม
แม่นบ่มั่วแล้วบ่
ยังชีเชียวเอ้ายังไงเจ๊เจ๊
คำใหญ่ๆ อืม
คำใหญ่แท้ว่าซั้น
ว้ายมันอีเหี้ยอืมมันเหี้ยมันนั่น
อ้ายทิดยักษ์ไปไสล่ะอ้ายทิดยักษ์คือบ่เอิ้นเลามากินแหน่
เอาอยากมือแล้ว
อยู่ไส
ทำนี่
บ่
เป็นหยังบ่อยู่
เอาน้ำใส่แล้วเอาน้ำใส่นะ
เป็นหยังบ่อยู่เจ้ะ
น้ำใส
ใส่มันนั่นมันเหนียว
มาเด้อไอ้ทิดยักษ์เอ้ย
มัน
อยู่ไสน้อไอ้ทิดยักษ์อยู่ไส
อี
เอ้าแม่เจ้าเฮ็ดหยังอยู่
ลูก อายะแม่จ้าแม่
แม่เจ้ากินบ่เป็น
บ่มันบ่ได้ฮ้อง
แม่จ้ายัง
ไปเอิ้น เอิ้นสองอันเลยมันว่าจั่งซี้
อืม ขยับมาพี่นิดนึงน้องถือน้อง แล้วมันสั่นอืม
เอาชิมให้แม่
หือ
ไปเอิ้นแม่เจ้ามากินไป
หือ
อืมอืมฮะ
แซ่บบ่
เอาเลยวะอืม
หิวข้าวแรง คำใหญ่ๆโลดกินคืออั่นเขาเจ้าน่ะคำใหญ่ๆเสียงดังๆนะ
ฮะ
มันก็แซ่บ FC เขาอยากนำกินคำน้อยบ่เสียงดัง FC เขาบ่อยากนำ
คือบ่กินใส่เครื่องขยายเสียงพุ่นซั่นตบ ตบยำแต่ละเที่ย
อ้าวต้องอีกแล้ว
ตบอีกแล้วกระเทียมอยู่ในนี้
คำใหญ่
แม่เอ้ยนิ่งเป็นนิ่งเนาะ
อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ส่วนว่าชัดอยู่เนาะ
ได้กินอาหารเวียดนาม
กินหยังบ่มักตัวเนี่ยแม่นบ่
มัก
เราบ่ค่อยกินเดะ
เว้าไปสูสิว่าดอก
เราบ่ค่อยมัก
แซ่บบ่
แซ่บ
คิดพ้อบ่
คิดพ้ออยู่
ได้กันใหม่ๆพาไปกิน
แล้วก็ที่เหลือ
บ่พาแม่นไปอีกจักเที่ย เอาเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง มาถ่ายใกล้ถ่ายใกล้ซูมใกล้อืมจั่งซี้นี่แหมเนาะ
มาแล้ว
ไอ้เนี้ยเบสโอ้ไอ้ยังมาแล้ว
เอาโอเค มากินนำกันบัดนี้
ไป